หนูไปเหวี่ยงเล่นอันนี้พี่เหวี่ยงเล่น
โอ้โห เพื่อนๆครับตอนนี้น้องภพ
เหวี่ยงเล่น
พร้อมที่จะไปเหวี่ยงเล่นแล้วใช่ไหมครับแต่น้องภพต้องค่อย
ใช่ตอนมืดๆไม่เหวี่ยงกับป้าเลยเหวี่ยงของแท้นะ
ๆหรอแม่ว่ามืดๆไม่น่าจะไหวยุงเยอะมากลูกเอ๋ย
เหรอ
ที่เนี่ย ยุงเยอะแม่หนูอย่าเอาไปลากพื้นสิครับ มันจะขาดไหม
จ้ะ
ใช่ไหมครับ น้องภพอย่าเอาลงพื้นสิลูกไป ต้องระวังด้วยนะที่นี่เหมือนจะยุงเยอะมากอะลูก มันอยู่กลางป่ากลางเขาด้วยดูเห็นไหมเขาทั้งนั้นเลยเนี่ย เป็นรีสอร์ทที่แบบยุงเยอะมากเอ้ยเป็นที่กางเต็นท์ยุงเยอะมากๆ
ต้องไปเหวี่ยงตรงไหนดีเนี่ยโอ้บอสอีกแล้ว
หนูอยากจะเหวี่ยงตรงไหนล่ะลูก
เหวี่ยงตรงบอส
หนูจะไปตกในรูปูหรือไงลูกฮะ
เฮ้ย
เขามีเรือด้วยเรือประมงอยู่ทางนี้ลูก ไปต้องระวังด้วยอุ้ยเดี๋ยวน้องภพ อะไรกัดเดี๋ยวยุงเยอะอ่ะ น้องภพต้องรีบตบก่อนมืดนะคะเพราะนี่จะมืดแล้วป่ะ
จ้ะ
รีบเหวี่ยงนะเดี๋ยวเหวี่ยงให้เพื่อนๆดูทำเป็นไหม น้องภพจะตีเหยื่อปลอมใช่ไหม
จ้ะ
กบเหรอ กบแล้วตัวอะไรมันจะมางับกบน้องภพล่ะ
ใช่เหรอ
น้องภพต้องไปยืนข้างล่างป่ะไปยืนกับแม่แม่ป่ะไปยืนในเนี้ยเหมือนที่เราถอดรองเท้าลงไปยืนเหมือนเมื่อกี้ แล้วเหวี่ยงสักแป๊บนึงนั่นแหละพอดูแล้วมันจะมืดแล้วนะครับ ไปเข้าไปเลย เข้าไปยืนข้างในหนู เปิ
ไม่ใช่แล้ว
ดหน้าลอกทำเป็นไหม
เป็นนะ เปิดได้แล้วอันนี้เปิดได้ยังไงนะ
ก็น่าจะเปิดแล้วนะ
เหรอ
มันหมุนได้ไหมล่ะดึงหมุนได้ไหมล่ะ
ค้าง
อ้าวยังไงลูก โอ้โหน้องเพชรน้องภพเอาเบ็ดไปล่อไว้อย่างเงี้ยเหรอครับ ให้กบมันลอยน้ำอยู่เงี้ยเหรอครับ ปลามันจะมาเหรอลูก น้องภพต้องตีเข้าไปไกลๆนู้นเลยอะครับ เผื่อได้ปลา
นั่นแหละ เราจะมาเล่นอย่างเงี้ยไงเล่นแบบนี้ไง
แม่ว่านู่นนู่นนู่นหนูต้องไปทางนู้นนู่นนู่นทางนู้นนู่น ทางนู้นยืนแถวบนก้อนหินนะแล้วก็ตีลงไปแม่ว่าอาจจะได้ สวัสดีครับน้องภพ
ฉันอยากไปตกบ้า
โอ้โห ตื่นมา สวัสดีครับตอนเช้า
อย่าโดนดิจ้ะ
สวัสดีจ้าหันหน้าสวัสดีเพื่อนๆหน่อยครับโอ้ สวัสดีเพื่อนๆหน่อยครับอ้าวงวงเงี้ยเลย
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีจ้า
ตกปลากันไหมสับ
สวัสดีเช้านี้ที่จังหวัดอะไรครับ
ทั้งหมด จำไม่ได้
จังหวัดจำไม่ได้
ใช่
ตื่นมาปุ๊บก็บอกป๊าสวัสดีจะป๊าจะไปตกปลาเลยใช่ไหม
อยาก
โหแต่เช้า แล้วจะเดินหนีเพื่อนไปไหนนี่คือ
แม่แถว
ครับครับ
ที่หนูอุดรูปูไว้ยังอยู่
โอ้ ใช่ใช่ใช่ตอนนี้อยู่ที่ชุมพรลูก
ใช
ตอนนี้อยู่ที่จังหวัดชุมพร
่
อยู่ที่อ่าวทองทรายท้องทรายหรือทองทรายสักอย่าง นี่เมื่อคืนเรานอนตรงนี้นะคะ เนี่ย ในเต็นท์นี่เลยในศาลานี่เลย ขับจากพิจิตรสู่ชุมพร มาพักกลางทางด้วย1คืนนะคะ แล้วก็มาถึงที่นี่ในคืนที่2โอ้โหบรรยากาศ ดีมากๆมีต้นหูกวาง น้องภพบอกน้องภพอยากไปไหนนะ
ตกปลาว่าจะไปตกก็ไป
อ๋อจะไปตกก็ไป
ถามว่า
จะป๊าป๊าจะไปตกก็ไป น้องภพอยากไปตกปลาเลยใช่ไหมครับ
เพื่อนๆกบ กบตัวเนี้ย ปลาในทะเลมากินนะหนูอันนี้ถามเฉยหนูไม่รู้เลย
ถามใครลูก
ถามเพื่อนสิ
<laughs>
ถามป๊าป๊าด้วยถามแม่ด้วย
อ๋อ เออ มันจะมีกบทะเลแบบปลาจะกิน
ไม่รู้ดิ
ปลาทะเลมันจะกินกบบกไหม
อืม
เออ เพราะอันเนี้ยมันเป็น เนี่ยเพื่อนๆดูดิ เหยื่อเนี่ย เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อน
อันนี้ตกเล่น
มันคือเหยื่อกบอะ
กบลุงเบิร์ตเนี่ยนะ
ใช่ไหม กบบกอะ
อืม
เออ มันเป็น
ตกเล่น
ตกเล่น ตกหัว อุ้ยฝนยิกยิกอะ
อย่างนี้ก็ดิ
เราจะออกปุ๊บฝนยิกยิกเลย ได้อยู่ได้อยู่เนาะ
อืม
ได้อยู่ค่ะ
มันตรงไหนตอนไหนเขา ก็ต้องเข้าแล้วล่ะ
แล้วหนูเหวี่ยงได้ใช่ไหมเมื่อวานน่ะ เบ็ดมันไม่ออกอะ
ได้ขอดูนะจ๊ะ
เมื่อวานเบ็ดมันติด
ขอดูนะจ๊ะ
มีกระแตแต้แวดต้องลองดูว่าน้องภพจะตีเหวี่ยงออกได้ไหมใช่ไหม
มันเสี่ยงอ่ะถ้าหนูเหวี่ยง
รู้ว่าที่อ
แม่ ถ้าหนูแบบเหวี่ยงไม่ออกใช่ไหมแล้วถ้าหนูเผื่อเหวี่ยงแรงมันอาจจะกระเด็นปุ๊บใส่หน้าเลยก็ได้
ครับ โอ้โห
อันนี้หนูรู้
เอาแล้วฝนมันก็ยุกยิกชุกชิกชุกชิกแล้วอะ
เอาเลย เรียกครั้งเดียวก็พอแล้วล่ะหนูว่า
ตีครั้งเดียวแล้ววิ่งกลับเลยใช่ไหม
แต่
แต่ทางที่ดีต้องไปยืนบนโขดหินตรงนู้นน้องภพ น่ะเออแต่ตรงนี้ไม่เป็นไรเอาแค่นี้ก่อนก็ได้
ใช่
เพราะว่าเหมือน
ยังไง
ต้องลอยเรือใช่ไหมเอาเรือออกไปกลางทะเลตีกลางทะเลเลยเนาะแม้ว่าจะได้ปลาแซลมอนแน่เลยอะอุ้ย ปลาฉลามมาลูกฉลามเบบี้ชักอะ
ขอหลัดนะ
ลองดูนะเพื่อนๆลองดูนะจริงๆอะน้องภพต้องถอดรองเท้าแล้วเดินไปทางนู้น โอ้ตีไปเงี้ยเหรอ
ตาลมอยู่เมื่อกี้
<laughs> น้องภพชอบตีเหยื่อปลอมใช่ไหมครับ
ไม่จ้ะ
จะมีตัวอะไรมาไหมเนี่ย <laughs> ตีอยู่ไกลจัง
ว้ายว้าย
เฮ้ยบิวปิว
พอแล้วพอแล้วแล้วเข้าฝั่งก่อนแต่น่าเอา
ลากกบเข้าฝั่ง ตุ๊บ
ทะเลพัดมาเพื่ออะไรเนี่ย
เอ้าทะเลอะลูก ก็มีลมพัดตามนายทาง โอ้
ว้าย นี่เสียงอะไรวะ
มีตัวอะไรตามมาไหม มี baby shark ตามกบน้องภพมาไหม
มี
เหรอ
นะ ต้องเอาใหม่ละ
Baby shark ตุ๊กตุ๊กโอโอปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้ แม่ว่านะน้องภพต้องไปตีแถวแพ เนาะการลาดบุรีอะไรงี้แน่เลย น้ำตกไง นี่แต่เดี๋ยวไปยืนก้อนหินนั่นก็ได้นะ มีปลาเยอะอยู่นะในทะเลเนี่ย โอ้โหตีอยู่ชายอุ้ยไกลอ่ะน้องภพตีไกลแล้วรอบเนี้ย โอ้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  อ่อนอ่อน ค่อยๆ กบมันกระโดดแรงเกิน อันนั้นกบเดอะฟาสแล้วลูก ไม่มีตัวอะไรงับกบน้องภพเลยครับ เนี่ยน้องภพ
จะตีละ
เดี๋ยวขอให้เพื่อนเพื่อนดูหน่อย โอ้ กบยังเต็มตัวอยู่ยังไม่มีตัวอะไรงับเลยครับ <laughs> อุ้ย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เบี่ยงแรงๆใหม่หมุนใหม่หมุนใหม่ มันไม่ได้ติดอะไรมันน่าจะนี่พัน นี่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 พันอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหมเอาใหม่เลยเอาใหม่เลยวางก่อนวางก่อน แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆลูกใจเย็นๆมันพันกันเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวมันไปทางไหนแล้วเนี่ย โอ้ยังไงอะเนี่ยลูกน้องภพป้าเหวี่ยงเร็วเกิน
เออยังไงล่ะ
เอาแล้วไปโอ้โหมันหมุนตรงนี้เลยให้ป๊าป๊าแก้ให้แล้วงั้นนะลูก
ต้อง
น้องภพหมุนแบบเร็วมากใจร้อนนะลูกเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันพันกันอย่างนี้เนี่ยเห็นไหม
กลัวน้ำทะเล
นี่ แล้วทำยังไงอะเนี่ยทีเนี้ย โอ้น้องภพครับ นี่ดูดิดูดิหนูเห็นไหมหนูเห็นไหมมันพันตรงนี้เห็นไหม
กลัวน้ำทะเล
นี่ แล้วทำยังไงอะเนี่ยทีเนี้ย โอ้น้องภพครับ นี่ดูดิดูดิหนูเห็นไหมหนูเห็นไหมมันพันตรงนี้เห็นไหม
แบบนี้
เนี่ยมันต้องอ้อมมันอย่างนี้เลยเนี่ยเนี่ยแล้วหลายรอบมากลูกเนี่ยแล้วมันหลายรอบมากเนี่ยหนูต้องทำอย่างเงี้ยหลายรอบเนี่ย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 มันต้องอ้อมมันอย่างนี้เลยเนี่ยเนี่ยแล้วหลายรอบมากลูกเนี่ยแล้วมันหลายรอบมากเนี่ยหนูต้องทำอย่างเงี้ยหลายรอบ เนี่ยมันพันอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเพียบเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ย เห็นไหม หนูใจร้อนนะลูกหมุนมั่วไปหมดเลย มันต้องตกปลา มันต้องมีสติ โอ้ยโอ้ยอย่าหมุนหันมาสิลูกยิ่งหนักไปใหญ่ เนี่ยเห็นไหมเนี่ยต้องเอาเบ็ด เนี่ยแล้วน้องภพทำซะขนาดนี้ดูสิ อุ้ยอุ้ยเห็นไหม หนูใจร้อนนะลูกทำไมมันต้องขนาดนี้อะน้องภพอะ ดูสิความใจร้อนของหนูอะ เอาดึงดึงดึงเบ็ดไปดึงเบ็ดให้มันตึงหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
หนูตกหนักแล้วน่ะ
มันต้องใจเย็นไงลูกหนูไม่มองเลยอะว่าหนูทำอะไรไว้อะ หนูเป็นคนทำยุ่งหนูต้องเป็นคนแก้จริงๆแล้วอะไม่ใช่มาให้พ่อแม่แก้ ตัวเองทำยุ่งเองแท้ๆเหลือกี่รอบเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเหลืออีกหนึ่งรอบนะ ใส่ช่องนี้หนูต้องรู้ หนูต้องรู้ใส่ช่องนั้นใส่ถูก โอเคเอาหมุนไปอีก ได้ยัง ดึงได้ยังนี่เห็นไหมล่ะ การแก้เบ็ดหนูเป็นคนทำพันหนูต้องแก้เองนะครับทีหน้าเนี่ย แล้วต้องใจเย็นๆไม่ใช่เหวี่ยงอย่างเร็ว ใจเย็นๆลูก